ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ
พี่คือคนเมื่อกี้ที่โทรไปหาน้องอีกเบอร์หนึ่งนะ
อ่า
อืม น้องจะส่งมากี่โมงคะ
ส่งอะไรครับ
อะไรนะ
ส่งอะไรครับ
อ้าว ก็น้องบอกว่าน้องจะส่งรูปคนที่ชื่อวันดีมาให้พี่
อ๋อเดี๋ยวอีกสักพักนะครับ
แล้วตอนนี้ในตัวน้องมีข้อมูล ไม่ใช่สิ มีเอกสารอะไรยืนยันตัวตนน้องได้บ้างคะ น้องบอกว่าน้องไม่มีประชาชน
ไม่มีเลยครับตอนนี้
ไม่มีทะเบียนบ้าน ไม่มีใบเกิด มันเป็นไปได้เหรอคะที่คนคนหนึ่งมันจะไม่มีอะไรเลย
อ่า อืม
เอาเฮ้ยนี่พี่ถามจริงๆ บัตรนักเรียน น้องยังเรียนอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่ได้เรียนแล้วครับ
อายุสิบแปด สิบเก้า ไม่ได้เรียนแล้ว แล้วน้องไปทำงานน้องไม่ต้องใช้เอกสารสมัครงานอะไรเหรอคะ
ทำงานก่อสร้างครับ
แล้วน้องมีหลักฐานอะไรที่น้องบอกว่ามอสเป็นคนทำ
ถ้าอยากรู้ก็รอดูที่ธนาคารเลย ก็จะได้
ยังไงพี่ไม่เข้าใจ
<coughs> ก็จะได้รู้ๆกันไปเลยว่าใครเป็นคนตักกดตังค์มันมาอันนี้ตอนสุดท้าย
หึอะไรอันนี้ตอนสุดท้ายคือ
ตังค์ตอนสุดท้ายทั้งหมดสี่พันห้ามันเป็นคนกด
เขากดก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าสมมตินะคะ ว่าเขากดก็ไม่ได้หมายความว่าน้องจะไม่ใช่คนคุย เพราะพี่ก็ไม่รู้ว่าน้องอ่ะรวมหัวกันหลอกคนอื่นหรือเปล่าหรืออะไรยังไง เพราะพี่ไม่รู้อะไรเลย
ก็เชิญครับเพราะว่าเฟซผมผมก็ไม่ได้เล่นผมเล่นเฟซผมผมอย่างเดียว กูฟิวเล่ตัวอะไรนะไม่กองเฟซนั้นเฟซเดียว
น้องบอกว่าน้องไม่ได้เล่นแล้วน้องให้เบอร์นี้มาเนี่ยนะ
ถ้าคิดว่าผมเป็นคนทำ
แล้วในขณะที่พี่โทรไปหาน้อง น้องก็เป็นคนรับ แล้วน้องก็บอกเองว่าน้องเป็นคนขายโทรศัพท์ พอหลังจากนั้นพอเรื่องแดง พอพี่โทรไปอีกรอบนึงน้องบอกว่าน้องไม่ได้ขาย น้องจะเอายังไง ทั้งนั้นที่ก็เป็นคนเดิมที่มันรับอ่ะ
ก็แล้วแต่เลยครับ ก็ถ้าว่าจะเอายังไงจะเรื่องถึงตำรวจก็เชิญรออยู่เหมือนกัน
อ๋อ ก็ถือซะว่าตัวเองมีคดีเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ปะ ก็เลยไม่แคร์อะไรเลย
ก็ใช่
อืม ดีเนาะ
เพราะยังไงว่ายังไงผมก็โดนอยู่แล้วคดีเก่าก็ยังไม่จบ
อืม ไหนๆก็จะโดนแล้วก็เลยโกงคนอื่นให้มันจบๆไปอะไรอย่างเงี้ย
คดีเก่าผมก็ยังมีเยอะ
จะได้หาตังค์ใช้ได้ตลอดใช่ปะ จะบอกว่าทำงานแล้วไม่พอใช้อะไรอย่างนี้
อ๋อ
หรือยังไงคะ
ก็เชิญนะครับจะจะคิดยังไงก็เชิญ
อืม
ว่าถ้าว่าธนาคารดูแล้วก็ครั้งสุดท้ายมันตอนไหน ก็เดี๋ยวจะรู้กันว่าเป็นผมหรือว่าเป็นมัน
อ่ะ แล้วถ้างั้นคนที่คุยอะ น้องจะเอาอะไรมายืนยันว่าไม่ใช่น้อง
ก็แล้วแต่เลยครับ
ถ้างั้นน้องส่งลิงก์เฟซคนที่ชื่อมอสมาค่ะ
จะ
เดี๋ยวพี่คุยกับเขาเอง อย่าลืมรูปคนที่ชื่อวันดีนะ
แล้วเบอร์ไปเลยไหม
เบอร์ไม่ต้องค่ะพี่มีอยู่แล้วเพราะพี่คุยกับพี่ของพี่อยู่แล้วค่ะพี่มีแล้ว
เอาเบอร์ไปเลยไหมเบอร์มอสอ่ะ อ่า
อืมส่งลิงก์เฟซมาแล้วก็รูปของของคนที่ชื่อวันดีมา
อืม
พี่ inbox ไปแล้วนะคะอันนั้นนะเฟซพี่พี่รู้ว่าน้องก็รู้แล้วว่าเฟซพี่อ่ะ
อืม
อืมแค่นั้นแหละค่ะ
อืม